พาไปดูพันไม้หายากนะครับ ทางองค์การสวนพฤกษศาสตร์ได้จัดกิจกรรมปลูกพันไม้หายากในพื้นที่ชุ่มน้ำระดับชาติ สวนพฤกษศาสตร์ระยอง ที่สวนพฤกษศาสตร์ระยองตำบลชากพงอำเภอแกลงจังหวัดระยองครับพลเรือเอกพิเชษฐ์ ตาณเศรษฐ์ประธานอนุกรรมการขับเคลื่อนนโยบายบริหารความเสี่ยงและควบคุมภายใน และกรรมการองค์การสวนพฤกษศาสตร์กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป็นประธานเปิดกิจกรรมปลูกพันไม้หายากต้นตะเคียนทองครับจำนวน 50 ต้น ในพื้นที่ชุ่มน้ำระดับชาติสวนพฤกษศาสตร์ระยอง พร้อมกับมอบพันไม้หายากครับให้กับผู้แทนองค์กรต่างๆในพื้นที่ โดยมีนายยุทธพลองค์อาจอิทธิชัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง และนายวันชนะบุญชัย หัวหน้าสวนพฤกษศาสตร์ระยองเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ โดยองค์การสวนพฤกษศาสตร์มีวัตถุประสงค์ครับเพื่อเป็นการอนุรักษ์พันไม้ใกล้สูญพันธุ์และเป็นการฟื้นฟูและก็คงความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่ชุ่มน้ำระดับชาติ และเป็นการสร้างเครือข่ายความร่วมมือในการอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติ โดยการมีส่วนร่วมของฝ่ายนโยบาย ผู้บริหารชุมชนในพื้นที่ รวมถึงผู้ที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนครับ นอกจากนี้ก็ยังเป็นการทำให้พันไม้หายาก พันไม้ใกล้สูญพันธุ์รวมทั้งพันไม้ท้องถิ่นเนี่ยได้รับการอนุรักษ์และก็ฟื้นฟูให้คงความอุดมสมบูรณ์ในพื้นที่ชุ่มน้ำด้วย และก็เป็นการทำให้มีเครือข่ายความร่วมมือในการดำเนินการด้านการอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติ ก็มีการร่วมมือกันนะครับของทุกภาคส่วนในกิจกรรมครั้งนี้
ค่ะ